สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูโมจะมาเล่านิทาน เรื่องช้างน้อยคอยได้ ให้เด็กๆฟังกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ช้างน้อยอยากกินไอศครีม แต่มีคนต่อแถวอยู่ยาวเหยียดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า อ้ำ อร่อยจังเลย ช้างน้อยอยากจะเข้าห้องน้ำ แต่มีคนยืนรออยู่เยอะแยะเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า เฮ้ย โล่งท้องจังเลย ช้างน้อยอยากจะเล่นชิงช้า แต่มีคนรอเล่นอยู่หลายคนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย ช้างน้อยหิวน้ำจัง แต่มีคนดื่มน้ำเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า อึกอึกอึก ชื่นใจจังเลย ช้างน้อยกำลังจะขึ้นรถไปโรงเรียน แต่มีคนต่อแถวอยู่หลายแถวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า วู้ รถวิ่งฉิวดีจังเลย ช้างน้อยอยากจะอ่านหนังสือ แต่มีคนยืนดูเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วจ้า อื้อหือ มีแต่หนังสือสนุกสนุกทั้งนั้นเลย ช้างน้อยอยากจะปลูกทานตะวัน แต่ต้องใช้เวลานานมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงแม้จะต้องใช้เวลาเนิ่นนาน แต่ช้างน้อยก็อยากจะรอคอย และมันดูแลอย่างตั้งใจ ทั้งรดน้ำ พรวนดิน จนกระทั่ง โอ้โห ดอกทานตะวันบานสวยที่สุดเลย เป็นยังไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ช้างน้อยเก่งมากเลยนะคะ รอคอยได้ทุกอย่างเลย เด็กๆก็ต้องรอคอยได้เหมือนพี่ช้างน้อยนะคะ